ถ้าพูดถึงแข่ง Dota ทู อ่ะ ปกติ Azazel จะไม่ค่อยดูสักเท่าไหร่ ยกเว้นมันจะเป็นทัวร์ที่ใหญ่ มากแบบพวกเอ่อ ที ไอ ซึ่งเป็นทัวร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกม Dota ทู นะ เป็นทัวร์ที่แบบจัดปีละครั้งแล้วก็มีเงินรางวัลเยอะที่สุด ของแต่ละปี นะ แต่ว่าข้าก็แบบมีแวบๆไปดูบางทีมบ้างอะไรประมาณนี้ ด้วยความที่แบบข้าเป็นผู้เล่นเก่า แล้วก็จะติด แล้วก็คุ้นชินกับทีมเก่าๆมากกว่าไอ้พวกทีมที่ ข้าดูแข่งสมัยแบบช่วงประมาณ สองสาม ปีที่แล้วอ่ะ เพราะว่าช่วงนั้นก็คือข้าจะ คือหลายคนก็น่าจะรู้คือข้าหายห่างหายไปจากการเล่นโดตาแบบประมาณหนึ่งประมาณแบบ สองสาม ปีเลย แล้วข้าก็แบบกลับมาเล่นใช่ไหมช่วงประมาณปีที่แล้ว ก็ พวกผู้เล่นพวกทีมเก่งๆอะไรประมาณนี้ตามภูมิภาคแล้วก็ระดับโลกอะไรประมาณนี้ข้าก็จะแบบมียึดติดแต่กับพวกแบบทีมเก่าๆแล้วก็ทีมตำนาน ที่แบบมีชื่อสมัยก่อนเนาะ ก็แน่นอนพวกทีมใหม่ๆว่าผู้เล่นหน้าใหม่ๆพวกนี้บางคนข้าก็แบบจะไม่ค่อยอินไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่เนาะเฮ้ยใครวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยประมาณนี้แต่แน่นอนผู้เล่นใหม่ๆก็ เกิดขึ้นทุกๆปีก็จะแบบทุกๆปีก็จะมีนะมามืดมาเสมอเหมือนแบบทีมสปิริตช่วงประมาณปีที่แล้วที่แบบชนะอ่า ti11 มาเป็นทีมที่แบบมามืดจัดๆเป็นผู้เล่นแบบ หน้าใหม่แบบจริงๆเลยตบแบบทั้งทีมหน้าเก่าทีมตำนานมาเข้ารอบชิง แล้วก็ได้รางวัล The International ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ คือชนะไปใน ti10 เนาะ อืม ก็แต่เผอิญอ่ะช่วงนี้ก็ข้าก็แบบมีการดู แบบแข่ง qualify ประมาณนึงมั่ง ก็ทีมที่แบบข้าจะไปดูหลักๆก็แบบไม่กี่ทีมหรอกแต่ทีนี้มันก็แบบมีทีมหนึ่งที่แบบข้าให้ความสนใจเป็นพิเศษแล้วก็ ประเด็นที่จะมาพูดถึงก็พูดถึงทีมนี้เช่นกันแต่ว่าส่วนใหญ่เลยนะจะเจาะจงไปที่ผู้เล่นคนหนึ่งนั่นก็คือ คุณ kuku ตำแหน่ง offlane ของทีม ที วัน ซึ่งเป็นกัปตันทีมด้วยเป็นผู้เล่นชาวฟิลิปปินส์ซึ่งตอนนี้เป็นเป้าโจมตีที่น่าจะใหญ่ที่สุดบนโลกอินเทอร์เน็ตของ แฟนๆชาว Dota ทู ซึ่งที่แบบดูแข่งเลยประมาณนี้เนาะก็น่าจะแบบ มีทั้งคนชอบแล้วก็คนเกลียดแต่น่าจะมีคนเกลียดเยอะกว่านะ <laughs> คือแบบมีการล้อเลียนจะเป็นมีมแน่นอนก็แฟนๆชาวไทยถึงก็ตั้งชื่อเล่นให้กับชายคนนี้เลยเนาะก็ชื่อของเขาสะกดว่า เค ยู เค ยู แต่ว่าชาวไทยหลายๆคนก็แบบมีการแบบไปเพิ่มชื่อเล่นให้เขาโดยการเพิ่มตัว Y เข้าไปเนาะก็หลายคนน่าจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะข้าจะไม่พูดกัน <laughs> แต่แบบถึงขนาดแบบชาวไทยแบบเออให้ชื่อเล่นกันด้วยนะแต่ชายคนนี้ ก็ข้าก็เริ่มสงสัยเอะใจว่าแบบเอ้ย ตอนข้าแบบไปดูย้อนหลังเมื่อวานทำไมในแชทหรือว่าข้าอ่านคอมเมนต์อะไรประมาณนี้ถึงแบบมีการพูดถึงชายคนนี้เยอะจังข้าก็แบบไปหาข้อมูลมาคร่าวๆก็ รู้เลยว่า ชายคนนี้ก็แบบอืมมีชื่อเสียแล้วก็ชื่อเสียงประมาณนึงเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นจะพูดถึงนายคนนี้ข้าพูดถึงทีม ที วัน ก่อน ซึ่งทำเหตุผลที่แบบทำไมข้าถึงมาดูทีมนี้ ก็ช่วงประมาณก่อนแข่ง qualify ทีม ที วัน ก็แบบมีการประกาศนำผู้เล่นระดับตำนานสองท่านเข้ามาร่วมทีมก็คือคุณท็อปสันแล้วก็คุณแอนนาจากทีม โอ จี เก่า ซึ่งเคยเป็นแชมป์ ที ไอ สองสมัย ซึ่งแน่นอน การที่จะเป็นแชมป์ ที ไอ สองสมัยอ่ะคือแบบข้าบอกเลยนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำกันง่ายๆ แล้วก็ข้าบอกเลยตอนนี้แบบมีอยู่ทีมเดียวบนโลกใบนี้ที่ทำได้ก็คือทีม โอ จี เนาะและแถมสองสมัยซ้อนด้วยนะ แต่ผู้เล่นข้าจำไม่ได้ว่าชุดเดิมไหมแต่ว่าณตอนนั้นนั่นก็คือท็อปสันกับแอนนาเป็นผู้เล่นที่อยู่ใน roster ตอนนั้นด้วยทั้งสองปีเลย ซึ่งท็อปสันก็เล่นตำแหน่งเป็นผู้เล่นตำแหน่ง mid เนาะแล้วก็แอนนาก็จะเป็นผู้เล่นระดับ carry แล้วก็ offlane ระดับตำนานในผู้ที่แบบเอา ไอ โอ มาเล่นเป็น carry ได้ ซึ่งแบบตอนนั้นคือแบบช็อกโลกมาก ซึ่งแน่นอน คือแบบแฟนๆทีม โอ จี ที่หรือใครที่แบบดูแข่งเหมือนกับข้านะ คือแบบดูแข่ง Dota สมัยก่อนหรือประมาณนี้ก็แน่นอนรู้จักอ่าชายสองคนนี้แน่นอน เป็นผู้เล่นระดับแบบตำนานเลย legendary เลย คือข้าบอกเลยนะ ต่อให้แบบคือคุณไม่ดูแข่ง Dota คุณก็ต้องแบบมีการได้ยินชื่อทีม โอ จี ท็อปสัน แอนนา เซตอ่าโนเทล บิ๊กดัดดี้โนเทลอะไรประมาณนี้ แน่นอนรู้จักกันอยู่แล้วสำหรับทีม โอ จี เพราะมันตำนานจริงๆ แน่นอนก็แบบเป็นผู้เล่นให้กับทีม ที วัน แล้วทำไมอ่านาย kuku ถึงโด่งดังกว่าชายสองคนนี้ทำไมถึงแบบเป็นเป้าให้โจมตี แล้วก็แบบเป็นมีมหรืออะไรประมาณนี้ที่แบบคนไปล้อเลียนกันเยอะมากข้าก็ไปหาข้อมูลมาก็เริ่มรู้แล้วว่า อืม อย่างที่ข้าบอกอะชายคนนี้มีทั้งชื่อเสียก็ชื่อเสียงเนาะก็เขาเป็นผู้เล่นตำแหน่ง offlane ซึ่งถ้าเกิดแบบถามว่ามีฝีมือไหมข้าไม่แน่ใจอะเพราะว่าข้าไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับแข่ง Dota ทู มากนัก ก็แน่นอนครับเวลาแบบข้าจะไปดูข้าแบบดูแบบตอนที่แบบแข่งเป็นรอบชิงหรือแบบเป็นเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ไปเลยข้าก็จะดูในแบบทีมที่ข้ารู้จักเนาะก็คือ kuku แบบไม่ใช่ผู้เล่นที่ข้ารู้จักแต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนกับเป็นผู้เล่นที่ที่แบบเล่นเก่งพอสมควรเลยนะในภูมิภาค ซี โดโตหรือว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ Southeast Asia เนาะซึ่งเป็นเหมือนกับผู้เล่นชาวฟิลิปปินส์ของทีม ที วัน ซึ่งเป็นทีมสัญชาติเกาหลี หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อทีม ที วัน ซึ่งน่าจะมีแบบมีสังกัดทีมของเกม Esport หลายเกมเลย เช่น แอล โอ แอล ข้าเคยได้ยินนะสำหรับทีม ที วัน อะไรประมาณอย่างนี้ ซึ่ง ที วัน ส่วนใหญ่เลยผู้เล่น roster ส่วนใหญ่จะเป็นชาวฟิลิปปินส์เนาะ ก็ในช่วงปีประมาณปีที่แล้วมันก็แบบมี ไอ้นี่เนาะ ผู้เล่นชาวไทยซึ่งเป็นนักแข่ง ตำแหน่ง carry ชื่อว่า ยี่สิบสามซาเวจหรือคนไทยเขาบางคนเขาเรียกว่า สองสามซาวากี้อะไรประมาณอย่างนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านเรียกเนาะก็เป็นผู้เล่นตำแหน่ง carry ซึ่งมีชื่อไกลไประดับโลกเลยเพราะว่าแบบไป ได้มีโอกาสไปแข่ง ti11 ช่วงประมาณปีที่แล้วกับให้กับทีม ที วัน เนาะซึ่งเป็นผู้เล่นตำแหน่ง carry ก็แน่นอนคือแบบเล่นได้ดีมากจนขนาดคือแบบข้าได้ยินมาว่าแบบมีข่าววงในว่าแบบถึงขนาดเซฟจากทีม โอ จี แบบออกปากชวนเวลาแบบตั้งทีมใหม่อะไรประมาณนี้เลยแบบเอ้ยมาเล่น carry ในทีมระดับโลกอย่าง โอ จี ไหมอะไรประมาณนี้แต่ว่าอ่า ยี่สิบสามซาเวจก็ตอบปฏิเสธไปเพราะว่าตอนนั้นก็แบบคุ้น แบบค่อนข้างที่จะคลุกคลีกับอ่าผู้เล่นทีม ที วัน มากกว่าแต่ปรากฏว่า มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่ๆประมาณช่วงต้นปีที่ผ่านมา ยี่สิบสามซาเวจ ผู้เล่นชาวไทยนะที่เล่นตำแหน่ง carry ก็โดนทางสังกัด ที วัน เตะออกจากทีม แล้วก็เอาแกบบี้ มาจากทีมไหนไม่รู้ข้าก็จำไม่ได้มาเป็นผู้เล่นแทนตำแหน่ง carry เนาะซึ่งแน่นอน คือยี่สิบสามคือแบบแม้แต่เจ้าตัวยังงงว่าแบบทำไมอยู่ๆกูโดนเตะวะคือถามว่าฟอร์มการเล่นดีไหมก็ คือข้าไปอ่านข่าวมาก็เห็นเขาก็บอกว่ายี่สิบสามซาเวจเล่นได้ค่อนข้างที่จะแบบอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่ได้แบบ drop หรือว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าเหมือนมีข่าวมาว่า คุณเอ่อคุณยี่สิบสามซาเวจแล้วก็คุณ kuku เขามีปัญหากันในเรื่องแบบการ call หรือว่าแบบสไตล์การเล่นอะไรประมาณนี้แล้วแล้วก็แบบทำให้แบบความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็แบบมีการเตะแน่นอนเพราะว่า kuku เป็นกัปตันทีมเนาะก็แบบเป็นคนดาเปิดประมาณนี้น่าจะแบบเป็นปัญหาการเล่นเนี่ยเกี่ยวกับแผนอะไรประมาณนี้ข้าก็แบบไม่อาจรู้ได้ซึ่งแน่นอน คนประเทศใดประเทศหนึ่งจะเชียร์แบบคนแบบนักกีฬาประมาณนี้ที่แบบเป็น คนชาติตัวเองเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแน่นอนกำหมัดกันหมดกับสิ่งที่ทีม ที วัน ตัดสินใจทำเนาะก็แน่นอนมีการไปแบบ อ่ะด่าว่ากัปตันทีมเหมือนประมาณนี้ในโลกบนโลกอินเทอร์เน็ตหรือประมาณนี้เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ทีนี้ก็แบบมันก็ไม่ใช่แค่ข่าวเดียวที่ทำให้แบบคนไทยเกลียดข้าก็แบบมีได้ยินมาอีกประมาณว่ามีคดีอีกคดีหนึ่งก็คือ เรื่องของสตรีมเมอร์ชาวไทยท่านหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นชื่อดังเลยของวงการ dota ทู เนาะ ก็เป็นทั้งนักพากย์แล้วเป็นสตรีมเมอร์ก็เป็นเหมือนกับเป็น pro player เก่าคือคุณไฟมิคาสะเขามีรอบนึงเหมือนกับเขาไปวิจารณ์การเล่นของทีม ที วัน ประมาณนึงในเรื่องของอินเทอร์เน็ต ทำให้แบบสัญญาณผิดพลาดและแบบมีการเล่น ไอ้นี่เนาะทำให้แบบการเล่นหรืออะไรประมาณนี้มันแบบมัน drop ลงไปแต่ว่า ไอ้นี่เนาะ kuku ไปตอบเม้นคุณมิคาสะว่า ก็ยังดีกว่า offlane ชาวไทย ซึ่งไม่ได้เก่งอะไรเลยเหมือนกับเขาบอกว่าเขาเก่งกว่า มันเหมือนกับเป็นการ toxic ใส่เนาะซึ่งไอ้นี่เนาะเหมือนกับเป็นการ toxic ใส่คนที่แบบมาพูดให้ความคิดเห็นหรือแบบมาพูดคอมเมนต์ในประมาณนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ บอกตามตรงเนาะ ไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่เนาะในเรื่องของมารยาทก็อะไรต่างๆ แน่นอนคนไทยกำหมัด ถามว่าคุณมิคาสะเขาดังไหมในวงการ Dota ทู เมืองไทยก็ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรข้าก็รู้จักอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นทั้งแบบนักแข่งเก่าเป็นทั้งนักพากย์แน่นอนข้ารู้จัก แล้วก็แบบเป็นเหมือนกับเป็นกูรูระดับหนึ่งเลยที่แบบให้ข้อมูลในเรื่อง Dota ทู ประมาณนี้เนาะ <laughs> แต่ว่าข้าก็พูดไม่ได้เพราะว่าข้าก็ไม่รู้ว่าอ่ะ คุณ kuku เขาแบบเก่งจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แน่นอน ถามว่า performance ดีไหมข้าก็แบบมีการไป ไอ้นี่เนาะไปดูแมตช์เก่าๆไปดูอะไรประมาณนี้ข้าก็บอกตามตรงนะเขาก็ เหมือนกับ ไอ้นี่มันก็ก็เป็นคนเป็น offlane ที่แบบมีฝีมือประมาณหนึ่งแบบรู้ว่าควรจะทำอะไรแต่ว่าพูดถ้าเกิดแบบพูดถึงอ่าฤดูกาลนี้ที่แบบข้าเล่นมาก็แบบข้าบอกเลยว่าแบบมีจุดพลาดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแต่ข้าจะแบบไม่พูดเรื่องนี้เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันแน่นอนเวลาเราเป็นคนดูอ่ะ มันจะแบบมันชอบมี feeling ที่แบบเราดูก็แบบ ทำไมไม่ทำแบบนี้วะหรือว่าอะไรประมาณนี้หรือว่าแบบนักแข่งแบบทำสิ่งที่แบบเราแบบจินตนาการไม่ถึงว่าแบบสิ่งที่เขาทำแม่งคืออะไรวะคือแบบ คือแบบมันนึกไม่ถึงอะว่าแบบความอัจฉริยภาพของเขาทำไมถึงแบบเขาถึงคิดอะไรแบบนี้คือแบบเราเข้าไม่ถึงจริงบางเรื่อง แต่แบบเอาตามตรงถามว่าเขาตั้งใจเขาแบบคิดแบบนี้ไหมคือแบบเขาอาจจะแบบมีวิธีของเขาแบบมีแผนของเขาซึ่งแบบเราเข้าไม่ถึงจริงแต่ว่ามันไม่ work แค่นั้นคือถ้ามัน work อะแน่นอนก็แบบทุกคนแห่สรรเสริญทุกคนอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดไม่ work ก็ทุกคนก็ด่ามึงทำไปทำไมมึงทำไปเพื่ออะไร มันถึงแบบเป็นนิยามของคนดูเนาะจากคือข้าบอกเลยนะอ่ะแบบเกือบทุกๆเกมเป็นแบบนี้เลยก็คือเป็นนิยามแบบคนดูแข่ง ก็คือประมาณว่าคนเล่นหมูคนดูเซียน มันจะชอบแบบมีคำคำนี้เป็นคำนิยามอยู่แล้วจากทุกวงการ Esport เลยที่แบบเป็นคนที่แบบดูแข่งอะไรประมาณนี้เป็นเรื่องธรรมดาแน่นอนข้าก็แบบจะไม่พูดเยอะกันนะว่าแบบเออแต่ข้าดูข้าก็รู้ว่ามันเห็นเจ้าจ่าแหละว่าเขาเล่นพลาดหลายจุดเลย ซึ่งที่แบบเห็นชัดเจนที่สุดเลยก็คือแมตช์ล่าสุดเลยนะที่ข้าดูในช่วง ที่แบบทีม ที วัน ตกรอบไป ตกรอบไปแบบไม่มีโอกาสไป qualify อีกต่อไปเพราะแบบมันเป็น last chance qualify แล้วไปเจอกับทีม วี ซี Gaming แล้วแพ้ไปคือข้าดูแบบ ดูจังหวะ fight ดูอะไรอะไรบางอย่างคือแบบข้าเห็นจังหวะหนึ่งนี่ข้ารู้เลยว่าอืมเนี่ยแหละ คือผู้เล่นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือผู้เล่นชาวซีเขาเล่นกันแบบนี้เขาเล่นกันแบบนี้จริงๆก็คือ เกมที่แบบเรานำแบบนำสุดๆเลยนะ คือนำสุดๆเลยแบบ ยังไงก็ชนะ fight นี้แน่นอนคือแบบทรัพยากรดีกว่าอะไรอะไรดีกว่า คือแบบไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการยืนหรือประมาณอย่างนี้เนาะค่ะคือก็ถ้าเกิดแบบพูดเป็นรายละเอียดก็ประมาณว่าทีม ที วัน ได้เปรียบมาหนึ่งเลยคือแบบตอนใน fight อ่ะใน fight fight ห้าห้าคือมี Aegis มีชีสแล้วก็มีไอ้นี่เนาะมีเหมือนกับ Refresher Shard แต่ว่า team fight แพ้ ทีม วี ซี Gaming จะถามว่าจุดตำแหน่งยืนไอ้ประมาณนี้ดีกว่าไหมก็ดีกว่านะ ทีม ที วัน ตอนนั้นก็ดีกว่าเพราะแบบยืนในจุดที่แบบเป็น high ground คือเป็นจุดที่สูงกว่า คือแบบบางคนอาจจะมองว่าเป็นมุกแต่ว่าข้ามองบอกตามตรงนะเกม MOBA บางเกมค่อนข้างสำคัญในเรื่อง high ground เพราะว่าคือแบบคนที่อยู่สูงกว่าจะแบบจะมีเหมือนกับ vision มองได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่า fight แพ้ fight แพ้ไม่พอคือแบบถ้า fight แพ้ไม่พอมันยังแบบเออการบ้านแบบทำการ cook up อะไรประมาณนี้ได้แต่ว่าแน่นอนครับตอนนั้นมันร้อนตอนนั้นมันร้อนทีม ที วัน ก็แบบตายปุ๊บซื้อเกิดมาต่อซื้อเกิดมาต่อเลยแน่นอนซื้อเกิดกันประมาณ สองถึงสาม คนนั้นข้าจะไม่ผิดก็แต่ตอนนั้นคือแบบ fight มั่วมาก คือข้าเห็นแล้วแบบตำแหน่งที่แบบเห็นได้ชัดที่แบบ kuku เล่นพลาดเลยที่แบบหลายคน blame กันจนถึงทุกวันนี้ก็คือเขามีการแบบบล็อกไม่ให้แบบเพื่อนหนีจากการถูกตามล่าใน fight หรือว่าประมาณนี้เช่นแบบไปยืนบล็อกท็อปท็อปสันแล้วก็แบบมีการแบบใช้ต้นไม้ขังคือเขาเล่นเหมือนกับ Nature Nature's Prophet แล้วเขาก็ต้นไม้ขังเพื่อนไม่คือแบบให้เพื่อนตีไม่ได้ คือขังศัตรูคือแบบเหมือนเหมือนกับบางคนเขาบอกบ่นเลยว่าแบบเป็นการ save ศัตรูหรือเปล่าวะ <laughs> อะไรประมาณอย่างนี้ก็ แต่ว่าถามว่าช็อตแบบนี้เยอะไหมสำหรับ kuku เท่าที่ข้าดูสไตล์การเล่นจากหลายๆเกมที่แบบข้าดูผ่านๆนะก็ส่วนใหญ่เลยเขาจะแบบเป็น offlane ที่ค่อนข้างที่จะเล่น passive ไปหน่อย passive แบบประมาณนึงเลย ซึ่ง ข้าจะไม่วิจารณ์ว่ามันเหมาะหรือเปล่านะแต่ว่าวิธีการเล่นของเขาก็คือแบบพอมาเล่นในแข่งจริงๆก็คือแบบมันไม่มันไม่ได้ผลนะคือมันอาจจะเหมาะนะใน meta เก่าๆหรือประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่แบบอ่า meta Dota คือช่วงประมาณ patch เจ็ดจุดสามสอง ขึ้นไปก็คือ คือแบบช่วง patch ล่าสุดก็คือแบบหลายคนก็น่าจะรู้ก็คือแบบช่วง lane phase สำคัญมากแล้วก็ fight กันแบบไวมาก แต่ patch นี้ก็แบบมีการ snowball เยอะมากแน่นอนคือแบบมันไม่แบบไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบมีเวลาฟาร์มเยอะขนาดนั้นเนาะคือต่อให้ฟาร์มมี item แต่ก็สุดท้ายเลเวลคุณก็ตามอยู่ดีถ้าเกิดแบบคุณไม่ fight เยอะหรือว่าเออประมาณอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดา เนาะ ก็ทำให้แบบอ่า ชายคนนี้ถูก ชาวไทยโจมตีมาแต่ก็ไม่ใช่แค่ชาวไทยอย่างเดียวนะข้าก็แบบได้ยินมาว่าแบบชายคนนี้ก็แบบมี มีคู่กรณีจากชาติอื่นค่อนข้างเยอะพอสมควรเช่น จีน ชาวจีนแล้วก็ชาวอินโดนีเซีย ก็ชาวจีนรู้สึกมันจะแบบเป็นเป็นเรื่องที่แบบนานแล้วก็คือไอ้นี่เนาะ รู้สึกเขาจะแบบเคยไปพิมพ์ toxic ในพับเกม คือพิมพ์เหมือนกับพิมพ์ด่าเชื้อชาติ ด่าแบบเชิงแบบเหยียดเชื้อชาติชาวจีนเนาะซึ่งเป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่หลายคนอาจจะคิดว่าเออชาวจีนเปราะบางไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องนี้คือข้าเคยพูดแล้วว่าคือรู้อยู่แล้วว่าแบบ คือเอาตามตรงอะเราอยู่ในสังคมเราควรจะรู้ว่ามีมันมีเรื่องไหนที่แบบไม่ควรพูด ถ้าเกิดแบบเราพูดปุ๊บมันจะไปแบบไปทำร้ายเขา ในด้านในทางใดทางหนึ่งเหมือนกับเป็นการไปล้ำเส้นเขา ก็ไม่ควรไปทำใช่ไหมก็เขาก็แบบไปใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงระดับหนึ่งกับชาวจีนมั้งก็เลยทำให้แบบผู้เล่นชาวจีนส่วน ใหญ่ เลยไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาสักเท่าไหร่เนาะก็หลายท่านอาจจะเห็นในช่วงตอนแข่ง ตอนที่แบบทีม วี ซี Gaming เนาะจบ เกมแล้วก็แบบก่อนจบเกมก็ตอนที่แบบกล่าว จี จี ไปเนาะก็คือ ผู้เล่นฝั่ง วี ซี Gaming ก็ถึงกับพิมพ์ด่า kuku เลยว่า bye bye kuku เหมือนกับเป็นพิมพ์เชิง toxic เนาะว่าแบบเอ้ยไว้เจอกันกลับบ้านไปมึงอะอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนกับเป็นการ toxic แล้วก็เย้ยหยันคู่ต่อสู้ประมาณหนึ่งเลย ซึ่งแน่นอนก็ชายคนนี้ก็ มีคนเกลียดค่อนข้างเยอะพอสมควร เออ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าลืมพูดเลย ชาวไทยก็แบบ มีรอบหนึ่งนะมันเหมือนกับตอนที่แบบข้าไปดูแข่งช่วง qualify เนี่ยข้าก็แบบมีมันมีเหมือนเป็น fight หนึ่งซึ่งตอนนี้ข้าก็แบบไม่ได้สนใจแต่แบบพอแบบข้าไปย้อนดูเถียงก็รู้ว่าแบบเออ fight นี้แม่งคือเหมือนกับเป็นแดงเดือดเลยของชาวไทยของคนไทยเนาะเพราะว่ามันแบบมีทีมทีมหนึ่งที่ชื่อว่าทีม Talon Esports มาชนกับทีม ที วัน ซึ่งเป็นผู้เล่น roster ชุดท็อปสันกับแอนนาก็มี kuku ใช่ไหมก็แต่ปรากฏว่าทีม Talon Esports ในทีมนั้นมี carry ท่านหนึ่งมีชื่อว่า ยี่สิบสาม ซาเวจ แน่นอนครับ เป็นแดงเดือดสำหรับคนไทยชัวร์ๆเพราะว่าไอ้นี่เหมือนกับเป็น fight ประมาณว่า fight แก้แค้นอะ fight แบบ redemption อะคือ feeling แม่งเหมือนสำหรับคนไทยนะสำหรับแฟนๆชาวไทย feeling แม่งเหมือนกับตอน โอ จี แก้แค้นให้กับทีม อี จี ไอ อี จี ตอนแบบอ่า ตอนเคสไอเนี่ย เคสโนเทลแก้แค้นไฟอะแม่งเหมือนกันเลย <laughs> feeling แม่งประมาณนี้ แต่แบบไม่มีแบบยืนจับมือแบบจ้องหน้ากันอย่างนั้นนะมีแบบเดือดตึงๆตอนนั้นนะแต่ว่า feeling แม่งก็ได้และแน่นอนอ่ะพอทีม Talon Esports ก็คือทีมที่แบบมี ยี่สิบสาม ซาเวจอยู่ในทีมใช่ไหมตบ ที วัน ร่วงไปสายล่างด้วยคะแนนสองต่อศูนย์เนาะแน่นอนครับชาวไทยเตรียมคีย์บอร์ดขัดมาอย่างดีไปถล่มเพจ ไอ ที วัน ทาง Facebook ก็ใน Twitter เรียบร้อยเพจนั้นก็แบบมีการแบน account ซึ่งเป็นชาวไทย แม่งเป็นสีสันเลยอะคือแบบขนาดแบบมีสตรีมเมอร์มาบ่นเล่นเลยเอ้ย แบนเขากูทำไมวะเฮ้ยเพราะอันนี้กูยังไม่ได้โพสเลยเลยเอออย่างงี้ในเพจ ที วัน คือแบบแบน account ที่แบบมีสร้างแบบไอ้นี่เนาะเหมือนกับที่ account ที่แบบเอ่อ register ว่าสมัครที่ประเทศไทยทุก account เลยเป็นเรื่องแบบตลกดีเป็นเรื่องสีสันดีเนาะ บางทีเรื่องแบบนี้ก็แน่นอนชายคนนี้ข้าก็คือข้าแบบข้าจะไม่พูดเยอะเพราะว่าข้าแบบไม่ได้ ดูแข่งอะไรมากพอสมควรแล้วก็ไอ้นี่นะแล้วก็แบบเออห่างหายไปจากวงการ Dota แบบประมาณหนึ่งเลยซึ่งแบบผู้เล่นแบบ หน้าตาใหม่ๆอะไรประมาณนี้ข้าก็แบบไม่ได้รู้จักเยอะอะไรประมาณนี้ข้าจะแบบรู้จักแต่แบบพวกทีมเก่าๆตอนแรกแบบมาดูแข่ง qualify ยังงงเลยเฮ้ยทำไมทีมตำนานแบบพวก Nigma พวก Secret อะไรพวกนี้แม่งไปอยู่รอบ qualify วะ ตอนแรกแบบยังงงยังอึ้งเลยเฮ้ยนาวีมาอยู่นี่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย มันแบบมัน มัน feeling มันเป็น feeling ประมาณนี้ก็คือแบบมันตามไม่ทันนะคือแบบเอ่ออาจจะบอกว่าค่าอายุเยอะไปประมาณหนึ่งแล้วก็ค่าอาจจะแบบห่างหายจากวงการไปนานด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยรู้ละเอียดเยอะแต่ว่าไอ้นาย kuku คนนี้ก็เป็นสีสันดีนะคือถ้าเห็นปุ๊บก็เออคอนเทนต์เลยว่ะก็เลยเอามาพูดถึง ก็ประมาณนี้กันนะ ขอบคุณครับ